สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิดนะครับวันนี้ช่างกิดจะพาเพื่อนๆไปดูการคำนวณดอกเบี้ยของรถมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ สามร้อย ซีซี ขึ้นไปกับต่ำกว่า สามร้อย ซีซี ขึ้นมาจะมีความแตกต่างกันยังไงนั้นเพื่อนๆมาฟังคลิปนี้นะครับเดี๋ยวช่างกิดจะอธิบายให้ฟังว่า แบบไหนจะคุ้มค่ากว่ากันและก็เขามีวิธีการคำนวณดอกเบี้ย ในสองรุ่นสอง ซีซี ที่ต่างกันเนี่ยแบบไหนบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวมอไซค์นะครับก่อนอื่นเลยช่างกิดต้องขอออกตัวก่อนนะเพื่อนๆว่าสิ่งที่ช่างกิดจะพูดต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะเพื่อนเป็นข้อมูลจริงทั้งหมดเป็นรายละเอียดจริงๆตามนี้เลยนะครับแต่ช่างกิดจะไม่เปิดเผยนะว่าไฟแนนซ์ที่ช่างกิดยกตัวอย่างมานี้เป็นของไฟแนนซ์อะไรนะครับจะไม่บอกนะครับแต่ ช่างกิดยืนยันว่านี่เป็นข้อมูลจริงนะครับเพื่อนๆณปัจจุบันวันนี้นะณปัจจุบันเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะเพื่อนๆอ่าจะมีรายละเอียดตามนี้เลยแต่ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันในบางพื้นที่บางจังหวัดในว่าบางเขตนะครับอันนี้จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจของแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับจะแตกต่างกันนะครับแต่วันนี้ช่างกิจจะมายกตัวอย่างให้ฟังก่อนว่า ในการคำนวณดอกเบี้ยของเขาเนี่ยเขามีการคำนวณแบบไหนบ้างของตัวมอไซค์นั้นเพื่อน หนึ่งเลย คือรถมอไซค์ตั้งแต่สามร้อยซีซีขึ้นไปนั้นเพื่อนตัวนี้จะมีข้อดีหนึ่งอย่างหนึ่งนั้นเพื่อนข้อดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้ คือเขาจะ คิดดอกเบี้ย ฟังให้ดีนะเพื่อนรถมอไซค์มีขนาดความจุซีซีของเครื่องตั้งแต่สามร้อยซีซีขึ้นไปเขาจะคิดดอกเบี้ยแบบรายปีนะเพื่อนอ่าแบบรายปี หรือว่าเราเอามาหารเฉลี่ย รายเดือนก็จะตกแค่เดือนละ ศูนย์จุดห้า กว่าอ่าจะต้องมาฟังรายละเอียดก่อนว่าจะเป็นยังไงส่วนรถที่มีขนาดซีซีต่ำกว่าสามร้อยซีซีตัวนี้เขาจะคิดดอกเบี้ยเป็นแบบรายเดือนนะเพื่อนวันนี้ ช่างกิจมีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูด้วยอ่าสองรุ่นสองคันสองราคาเดี๋ยวช่างกิจจะยกตัวอย่างให้ดู ว่าจะมีรายละเอียดยังไงเพื่อนๆฟังเสร็จแล้วเพื่อนๆจะถึงบางอ้อว่า อ่ารุ่นนี้คุ้มกว่ารุ่นนี้ไม่คุ้มไม่น่าซื้อเพื่อนๆจะฟังเสร็จเดี๋ยวเพื่อนๆจะ รู้คำตอบเองว่ารุ่นไหนคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ อย่างที่บอกไปว่าการคิดดอกเบี้ยของรถจะมีแบบรายปีกับรายเดือนใช่ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวช่างกิจจะยกตัวอย่างรายปีให้เพื่อนๆฟังก่อนนะ เป็นรุ่น Yamaha X-Max สามร้อยอ่า X-Max สามร้อย ก็คือเขามีขนาด ซี ซี สามร้อย ซี ซี ไหมเพื่อนๆตัวนี้เขาจะได้การคำนวณดอกเบี้ยแบบรายปีนะเพื่อนอ่าอยู่ที่ อ่าช่างกิจเอามาให้ดูนะตัวนี้ยกตัวอย่างนะตัวนี้อยู่ที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆต่อปีนะเน้นย้ำว่า หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีพอเราเอามาเฉลี่ยเป็นรายเดือนก็จะตกเดือนละ ศูนย์จุดห้าสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเพื่อนๆอ่านี่คืออาการคิดดอกเบี้ยรายปีเดี๋ยวช่างกิจจะยกตัวอย่างให้ฟัง เจ้าตัว X-Max สามร้อย นะเพื่อนๆบอยอย่างนึงนี่คือเป็นของ Finance นะไม่ใช่เกี่ยวกับร้านนะเพื่อนนี่เป็นของ Finance นะ X-Max สามร้อย เขามีราคาที่ขายอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย นะเพื่อนทีนี้ ตัว หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยเขาก็จะได้ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเมื่อเราเอาตัวดอกเบี้ยที่เขากำหนดว่ารายปีมาหาร ตกต่อเดือนก็จะตกที่ ศูนย์จุดห้าสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเพื่อนตัวนี้จะมีเงินดาวขั้นต่ำอยู่ สามหมื่น บาทนะเพื่อน สามหมื่น บาทในวันที่เพื่อนๆรับรถใช่ไหมในอันนี้พูดถึงในเรื่องของบัตรผ่านไฟแนนซ์อนุมัตินะเพื่อนๆที่ช่างกิจพูดนี่นะ วันรับรถเพื่อนๆก็จะต้องจ่ายเงินดาว สามหมื่น บาท แล้วก็จะมีค่าทะเบียนพรบ อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีตัว ประกันรถหายทีนี้ลูกค้าต้องทำนั้นเพื่อนอีก สามพันหกร้อย บาทนั้นเพื่อนรวมแล้วเพื่อนๆรับรถ จากดาว สามหมื่น บาทก็จะมีค่าทะเบียนพรบแล้วก็ประกันรถหายให้เพื่อนๆต้องจ่ายวันออกรถที่ สามหมื่นห้าพัน กับอีกหนึ่งร้อย บาทนั้นเพื่อนเมื่อเพื่อนๆผ่าน ไฟแนนซ์เนาะเขาอนุมัติเพื่อนๆรับรถก็ต้องจ่าย สามหมื่นห้าพัน กับอีกหนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้เป็นดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทเนาะส่วนในการส่งก็จะมีให้เลือก สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก นั้นเพื่อนวันนี้ช่างกิจไปคำนวณมาให้แล้วถ้าเอาสิบสองเดือนจะตกอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะเพื่อนส่วนเอายี่สิบสี่ก็จะตกเดือนละ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบแปด บาทถ้าเอายาวๆเลยสามสิบหกเดือนจะตกเดือนละ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะเพื่อนตัวนี้ เมื่อเราเอาตัวสามสิบหกเดือนใช่ไหมเพื่อน เอาสามสิบหกเดือนถือว่าเอาระยะเวลาที่ยาวสุด รวม กับตัวใช้งวดเสร็จทั้งหมดสามสิบหกเดือนนะเพื่อนๆจะตกอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทนะเพื่อนๆพอเราเอายอดตัวนี้ที่รวมกันสามสิบหกเดือนที่เป็นค่างวดไปลบกับยอดจัดจริงๆนะเพื่อนๆยอดจัดจริงๆเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กับอีกห้าร้อยบาท ตัวนี้คิดอัตราดอกเบี้ยออกมาแล้วเพื่อนๆจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเพียงแค่ สามหมื่น กับอีกสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทนั้นเพื่อนตัวนี้เป็นดอกเบี้ยรายปีนะถือว่า ในยอดจัด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กว่าบาทเนี่ยมีดอกเบี้ยเพียงแค่ สามหมื่น บาทในระยะเวลาการส่งสามปีก็ถือว่าโอเคนั้นเพื่อนถือว่าไม่แพงถือว่า เป็นดอกเบี้ยที่ถูกเมื่อเทียบกับที่เป็นรายเดือนนะนี่คือเจ้าตัว X-Max นะเพื่อนที่เพื่อนฟังนะมานี่คือตัวตัวตัว X-Max นะครับ ที่ช่างกิจคำนวณให้ดูเพื่อนๆตั้งใจฟังนะเพื่อนอย่างงงนะช่างกิจช่างกิจก็งงเหมือนกันแหละเอ้า ฟังฟังแล้วก็จินตนาการไปด้วยนะเพื่อน อ่าตัวนี้ ที่ช่างกิจพูดไปเบื้องต้นเมื่อกี้เนี่ย ใช้ครบทั้งหมดสามสิบหกเดือนเพื่อนๆจะมียอดจ่ายทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทแล้วเอายอดตัวนี้ไปลบกับยอดจัดที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย เพื่อนๆจะเสียดอกเบี้ยเพียงแค่ สามหมื่น สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทอ่านี่คือตัวเจ้าตัวดอกเบี้ยของเขานั่นเพื่อน อันนี้ของรายปีนะตัวนี้เป็นของ X-Max เดี๋ยวต่อไปช่างกิจจะยกตัวอย่างอีกรุ่นหนึ่งที่มีขนาดต่ำกว่า สามร้อย ซีซีนั่นเพื่อนรุ่นข้างหลังช่างกิจเลยตัวนี้เป็น เอ็ม ที สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสองนั่นเพื่อนตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับอีก สองพัน บาทนะครับนี่คือเป็นราคาของทางไฟแนนซ์เขาจำหน่ายนะไม่ใช่เกี่ยวกับร้านนะ เอ็ม ที สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง มีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับอีก สองพัน นะครับตัวนี้ จะมีความแตกต่างหน่อยเพราะว่า ตัวนี้ ซี ซี ต่ำกว่า สามร้อย ซี ซี ก็จะได้เจ้าตัวดอกเบี้ยเป็นรายเดือนนั้นเพื่อน ตัวนี้ดอกเบี้ยรายเดือนจะตกเดือนละ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆสำหรับ เอ็ม ที สิบห้า คันนี้นะ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อ่าทีนี้แหละจุดไคลแม็กซ์จะมาแล้ว หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ตัวนี้ ไฟแนนซ์ตั้ง rate ให้ดาวขั้นต่ำที่ เจ็ดพัน บาท อ่ารถราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะเพื่อนดาว เจ็ดพัน บาทนะ อ่าแล้วก็ วันรับรถเพื่อนๆจะต้องจ่ายหนึ่งตัวเงินดาวนะเพื่อน เจ็ดพัน บาทส่วนทะเบียนพรบฟรี แล้วก็จะมีพิเศษเข้ามาคือเพื่อนๆต้องทำประกันรถหายด้วยในราคา สองพัน บาทนะเพื่อนๆตัวนี้รวมแล้วรุ่นนี้เพื่อนๆรับรถจะต้องจ่ายวันออกรถที่ เก้าพัน บาทนะเพื่อนๆอ่า เก้าพัน บาททีนี้มาดูตัวยอดจัดเพื่อนๆดาว เจ็ดพัน เราก็จะเหลือยอดจัดอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาทใช่ไหมเพื่อนๆแต่ หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาทเนี่ยจะไม่ได้คิดแบบรายปีเมื่อกี้นะจะคิดแบบรายเดือนก็คืออยู่ที่เดือนละ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนสำหรับยอดจัด หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาทนะครับช่างกิจไปคิดให้แล้วว่า ส่งสิบสองเดือนเพื่อนๆก็ต้องจ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กับอีก ยี่สิบ บาทนะครับส่วนถ้าเอา ยี่สิบสี่ เดือนเพื่อนๆก็ต้องใช้อยู่ที่ หกพัน กับอีก สี่สิบห้า บาทนะเพื่อนถ้าเอายาวๆ สามสิบหก เดือนก็จะตกเดือนละ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับเพื่อนๆสำหรับ เอ็ม ที สิบห้า คันนี้นะ ทีนี้มาดูความแตกต่างระหว่าง ส่ง สามสิบหก เดือนสำหรับ เอ็ม ที สิบห้า คันนี้เพื่อนๆช่างกิจรวมมาให้แล้วจะตกอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะตัวนี้ จากยอดจัด หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาทนะเพื่อนทีนี้เราเอาตัว หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพัน กับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทไปรบกับยอดจัดก็จะเหลือเจ้าตัวดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยออกมานั้นเพื่อนอยู่ที่ หกหมื่น กับอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับอ่าเพื่อนๆค่อยๆเห็นความแตกต่างหรือยังว่า รายเดือนกับรายปี ซี ซี รถมันมีความแตกต่างกันนะเพื่อนตัวนี้ยอดจัดอยู่ที่ อ่า หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาทแต่มีดอกเบี้ย เมื่อใช้เท่างวดเท่ากัน สามสิบหก งวดจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ หกหมื่น กับอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท ถ้าเป็นเจ้าตัว X-Max สามร้อย เป็นเครื่องยนต์ สามร้อย ซี ซี ตัวนั้นจะได้ดอกเบี้ยเป็นรายปีเขามียอดจัดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย แต่ เมื่อใช้ สามสิบหก เดือนเท่ากัน เขาจะมีดอกเบี้ยเพียงแค่ สามหมื่น สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทนะเพื่อนตัวนี้ มีความแตกต่างกันในเรื่องของตัวดอกเบี้ยถือว่าเท่าตัวนะเพื่อน สามหมื่น กับ สามหมื่น นะถือว่าเท่าตัวนะ ในรุ่นที่เป็น ซีซีต่ำกว่าสามร้อยกับ ซีซี สามร้อย ขึ้นมันจะมีความแตกต่างกันตรงนี้นะเพื่อนก็คือเราจะได้การคำนวณดอกเบี้ยแบบรายปีส่วนถ้าต่ำกว่าสามร้อยซีซีก็จะได้การคำนวณดอกเบี้ยแบบรายเดือนนะเพื่อนตัวนี้ให้เพื่อนๆลองตัดสินใจลองพิจารณาดูจริงๆนะครับว่าตัวไหนจะคุ้มค่ากว่ากันนะเพื่อนแต่ในเรื่องของรูปลักษณ์รูปทรงในเรื่องของความชอบมันก็จะมีความแตกต่างกันไปแล้วแต่ ตัวลูกค้าเองอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่วันนี้ช่างกิจก็อยากจะมานำเสนอในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของการคำนวณดอกเบี้ยของ ซี ซี รถของ ดอกเบี้ยต่างๆด้วยนะครับจะมีประมาณนี้ส่วน เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่า รถของเพื่อน ดอกเบี้ยเท่าไหร่ จริงๆแล้วเพื่อนๆหนึ่งเลยต้องเพื่อนต้องรู้ราคารถก่อนรู้ราคาที่ทางร้านหรือทางตัวแทนจำหน่ายเขาขายในราคาเงินสดก่อนแล้วเพื่อนๆก็เอาเจ้าตัว เงิน ส่งทั้งหมด รวมดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไปหักลบกับราคาเงินสดนั่นถึงถึงจะ รู้ในตัวของดอกเบี้ยนะเพื่อนๆตัวนี้มันก็จะมีความ คำนวณกันหน่อยนิดนึงแต่ก็ไม่ยากนะเพื่อนตัวนี้ถ้าเรารู้ราคาเงินสดเราก็จะสามารถรู้ในเรื่องของตัวดอกเบี้ยของรถเราได้นะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ว่าตกเดือนละเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่ช่างกิจพูดไปเมื่อกี้ก็เป็นการคำนวณดอกเบี้ย ของรถสามร้อยซีซีขึ้นไปกับ ต่ำกว่าสามร้อยซีซีลงมานะครับก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนี้นะครับใครที่คิดจะออกรถจะซื้อรถอยู่ก็ตัดสินใจดีเอาคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจด้วยก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อในอัตรานี้นะอัตราเงินดาวอัตราดอกเบี้ยเมื่อกี้ที่ช่างกิจพูดไปเป็นการดาวขั้นต่ำเป็นดาวเริ่มต้นนั้นเพื่อนส่วนอัตราดอกเบี้ยก็เป็นณปัจจุบันในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเพื่อนๆต่อไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปนะครับนี่คือเป็นอัตราดอกเบี้ยและราคาปัจจุบันของรถทั้งสองรุ่นนะครับอ่าเป็นไงกันบ้างเพื่อนงงกันไหมงงหรือว่าเข้าใจ อันนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับบางทีช่างกิจก็พูดอาจจะวกไปวนมาสับสนหน่อยแต่ก็พยายามจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ